วันนี้นะครับเราก็จะมา เล่นเกม Free Fire ใน iPhone 6 นะครับ เราก็มาปรับสูงกันดูว่าจะได้หรือไม่อ๋อมาเล่นในบท สี่ วี สี่ พร้อมแล้วนะ รอแป๊บเดี๋ยวตัดตอนที่เริ่มเกม อ่าก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอแป๊บ
ขยับลงมาข้างล่างหน่อย
โอเคนะครับ อุ๊ยหัวหนึ่ง หนีไปไหนวะ ปั๊มยา อยู่ไหนอ่ะ โอ้ย ไม่ ก็เล่นได้โอ้ยเจ็บ โอ้ยลัดคิว ไม่ได้คิวเลย เดี๋ยวช่างมันเถอะ ยังไงก็แต้มก็ต้องขึ้นอ่ะ นี่ ยังไงมั่ง
อันนี้ frame rate สูงกลางต่ำ
สูงครับ แล้วก็ปรับสว่างสว่างทั้งหมดเลยนะครับ
ปรับค่าสูงหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็เล่นลื่นอยู่นะครับ ลื่นมากๆ ไปกันเลย เราจะอ้อมไป
สำหรับเจ้าตัว iPhone หก นะคะ ก็จะมารีวิวเกม Free Fire ในการปรับค่าของดู ดูนะคะว่า
ไอ้ที่ โอ้ยดังเหลือเกิน
ว่ามันหลายปีแล้วเนี่ย มันสามารถเล่น Free Fire ปรับค่าสูงได้ไหมนะคะ ก็อันนี้เรามาชมคลิปกันก็ได้อยู่นะ
ตรงวะ
ไม่ลื่นไม่หน่วงไม่สะดุดนะคะ
อ้าวตรงไหนอ่ะ ยิงตรงไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่า
แอบยิง
อ้าวเกมพลิก อ้าว ขอดูดาว ไปเกมมันต้องพลิก เอาละเอาละมีเสียงปืนอย่างนี้ รู้เลยว่ามันดาวหัว หาช็อตหัวเปล่า ไม่เป็นไรเราหาช็อตตัว หาทำไมหัว
อันนี้ปรับค่าสูงหมดเลยนะคะ
หาช็อตตอนยิงแตก
ทั้งอะไรนะลูก
ทั้งไอ้นี่ทั้งแสงทั้งคนคมชัดอะไรประมาณนี้ครับเอ้ยใครยิงอ่ะ
ก็มารีวิว iPhone 6 นะคะ ว่าตอนนี้มัน เกมที่ปรับความคมชัดละเอียดสูง
โอ้ย โอเคตายหมดยกทีม วิ่งมาอย่างเท่แต่ที่ไหนได้เขาอยู่เขาอยู่อีกด้านหนึ่ง ไปตามใจ ตามใจนะเพื่อนๆ
ภาพความละเอียดก็คมชัดนะคะสำหรับเจ้าตัว iPhone เนาะรุ่นนี้ เอา
เราวิ่งวิ่งให้เขาไปไปยิงเหมือนเดิม ไม่มีใครเฝ้าใช่ไหม เออดี เออไม่มีใครเฝ้า วัด
ความคมชัดของภาพได้เลยนะคะ
บอมยาวก็ใช้ เออแจกไป เฮ้ยเอาหัวอย่างเดียว เกินไป เอาแล้วเพื่อนไปแจกอีกแล้วเออ ดีดีดี เกมมันพลิก <laughs> เมื่อกี้เล่นไม่ถนัดเท่านั้นแหละ โอ้โหใจหายใจคว่ำกันหมด เกมมันพลิกได้ยังไงเออ ประเด็น ประเด็นเกมมันพลิก พลิกแบบไม่ธรรมดาด้วยนะ เออ เอาให้สุด โอ้เพื่อนดูอย่างฉันเล่นมั่ง
ตกลงอ่ะขยับขึ้นมาหน้าหน่อย
เมื่อกี้ยังไม่ปรับค่าที่ที่ถนัดเท่านั้นแหละเออ อ่าอ่าจะแตกจะแตก เฮ้ยยิงจากทางไหนอ่ะ อ๋อเฮ้ยหลังว่ะ อะไรวะ เอาดิเอาดิ อย่าบอกนะว่าจะแพ้ โอ้ยดูมันเล่นกันนะฮะ โอ้โห เฮ้ยปวดกระบาลว่ะ โอเคแพ้ไป จบ